สวัสดีครับผม พบกับทิดอ่องนะครับ กับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ก่อนอื่นทิดขออนุญาตนะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนะครับผม ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับ โปรตีนนะครับ บวก แคลเซียม แล้วก็วิตามินรวมนะครับ อยู่ในแคปซูลเดียวกันนะครับ100แคปซูลนะครับพารา นะพารา120นะครับ ไม่รวมส่งนะครับผมแล้วก็ เป็นลูกกลอนนะครับ ลูกกลอนตัวนี้นะครับ สุดยอดสมุนไพรนะครับ รวมอยู่ในนี้30ชนิดนะครับ บวกกับ เนื้อปลาช่อน แล้วก็ เนื้อปลาไหล แล้วก็ยังมี ปลาเล็กป่นนะครับ แคลเซียมโปรตีนมาเต็มนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เนื้อนะครับ เนื้อป่นนะครับ เนื้อป่นเนื้อละเอียดดีมากครับ เนื้อละเอียดนะครับ ไม่มีกากไม่มีก้างนะครับ ที่จะ เป็น ทำให้ระคายคอ นักกีฬานะครับ เป็นเนื้อละเอียดครับ ปั้นง่ายนะครับผม สาเหตุที่ไม่ปั้นนะครับ ก็เพราะว่าถ้าปั้นแล้วนะครับ มันจะใส่ได้ไม่ถึง300มิลลิกรัมนะครับ ทิศก็เลยให้พี่น้องไปปั้นเอาเองครับผม มันถึงจะได้ตามจำนวนนะครับ อันนี้เกิน300มิลลิกรัมนะครับ เกินแน่นอนครับไม่มี300เป๊ะนะครับ300มิลลิกรัม บวกทั้งนั้นครับผม ใส่ไปให้นะครับ ใช้สมุนไพร30ชนิดนะครับ สมุนไพรที่จำเป็นนะครับ หลากหลายนะครับ ทั้งโสมนะครับ โสมเกาหลีก็ใส่ครับ โสมเกาหลีก็มีนะครับ อะไรอ่ะ เปลือกนะครับ เปลือกมังคุดนะครับ หรือ ฟ้าทลายโจรนะครับ ขมิ้นไพลอะไรต่างๆครับ ที่มีความจำเป็น ในการดูแลร่างกาย นักกีฬาตัวรักของเรานะครับ ดูแลเรื่องลำไส้นะครับ ฟื้นฟู ส่วนที่สึกหรอนะครับ โปรตีนตัวนี้ครับ เน้นสร้างกล้ามเนื้อนะครับ พี่น้องเน้นสร้างกล้ามเนื้อดีมากๆครับ ไม่เน้นสร้างไขมันนะครับ กล้ามเนื้อนี่จะขึ้นช้าหน่อยครับ แต่ที่ขึ้นมานั่นคือกล้ามเนื้อล้วนๆครับผมครับ โอเคครับผมยังไงทิศฝาก พี่น้องนะครับ ให้การสนับสนุนทิศด้วยเด้อนะครับ เพราะว่าช่องที่ทำนะครับเขาไม่เปิดให้สร้างรายได้นะครับ เพราะว่า เขาว่ามันเกี่ยวกับการสนับสนุนความรุนแรงประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยไม่ให้สร้างรายได้ ก็ หวังแต่เล็กๆน้อยๆครับเผื่อ พอได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำนะครับ ในการทำคลิปทำอะไรได้คุยกับพี่น้องนะครับ โอเคครับ ลืมแจ้งไปครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้ ถามกันมาอีกครับ เพราะว่า ถ้าจะไปแจ้งท้ายคลิปนะครับ มันบางท่านก็ไม่มีเวลา หรือว่าบางท่านก็ ฟังไม่จบ หรือบางท่านก็ฟัง ใส่หูฟังแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็หลับไปนะครับ ก็เลยไม่รู้รายละเอียดในการสั่งนะครับผม1กระปุก100แคปซูลนะครับพารา120ไม่รวมส่งนะครับ อันนี้ก็1กระปุกนะครับ300มิลลิกรัมนะครับพารา150ไม่รวมส่งนะครับผม ถ้าพี่น้องสั่ง เป็นชุดแบบนี้หรือว่าสั่งแบบนี้นะครับ2ขึ้นไปแบบนี้2ขึ้นไปนะครับ ก็ ทิศ ไม่คิดค่าส่งครับค่าส่งฟรีนะครับปลายทางมีบวก20นะครับปลายทางมีบวก20โอเคครับผม สำหรับพี่น้อง ที่ให้การสนับสนุนทิศเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีการสั่งเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ดีใจมากๆครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องจริงๆครับที่ให้การสนับสนุนทิศเนาะก็ไม่คิดว่า ทำออกมาแล้วครับ จะมีคนพี่น้องที่ให้การตอบรับขนาดนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับที่ดีใจนะครับ จะได้ ขยันนะครับมีความ หายเหนื่อยครับเวลาเห็นเวลาเราทำอะไรแล้วเป็นแบบนี้นะครับก็มีกำลังใจนะครับช่วงนี้ก็ทิศไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ครับก็เป็นการ อะไรต่อเติมนะครับต่อเติมซุ้มนะครับ ซุ้มเล็กๆต่อเติมไปเรื่อยๆครับทีนี้มัน ช่วงนี้นำเข้าสายพันธุ์นะครับนำเข้าสายพันธุ์ มาเติมเรื่องเบอร์แข้งนะครับไปเติมเรื่องเบอร์แข้ง สายจิตใจนะครับจิตใจเบอร์แข้งมาเติมนะครับเพราะว่าหลักๆของทิศนี่ ก็อย่างที่ได้รู้ครับสำหรับ FC ที่ติดตามทิศนะครับก็จะรู้ว่า เป็นนักกีฬาเหลี่ยมลีลานะครับเหลี่ยมลีลานะครับ ทิศก็จะ นำสายพันธุ์ที่ มีความเกี่ยวพันนะครับสายเลือดที่เกี่ยวพันกับ ของทิศอยู่แล้วนะครับก็คือ จะเข้า กับประเด็นวันนี้นะครับที่มีพี่น้องสอบถามทิศเข้ามาว่า แนวทางการผสมนะครับแนวทางการผสมหลักการผสมนะครับ บางท่านก็ถามทิศมาแต่ทิศก็ตอบไม่ตรงประเด็นนะครับทิศก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่ทิศพูดไปอ๋อมันไม่ตรงประเด็นนะครับ ทิศก็ไปพูดแต่เรื่องอะไรนะ การ หลักการเติมนะครับหลักการเติมแข้งหน้าบ้างหลักการเติมลีลาอะไรอย่างนี้ครับ จริงๆพอได้ฟังนะครับที่พี่น้องมาสอบถาม 4-5 ท่าน คือมันคนละเรื่องกันเลยครับคือเขาต้องการ แนวทาง นะครับในการผสม หลักการผสมนะครับหลักการผสม ให้มันนิ่งนะครับให้มันนิ่ง ไม่ใช่ว่า วิธีนะครับไม่ใช่แบบวิธี หรือพูดยังไงครับก็คือแบบว่าสิ่งที่ทิศพูดอ่ะมันไม่ตรงกับที่เขา ต้องการรู้นะครับต้องการรู้แนวทาง ก็คือ พี่น้องถามมานะครับแต่ก่อนๆคลิปก่อนๆนะครับจะถามมา ถ้าเราเป็นเชิงแบบนี้สไตล์นี้นะครับเราเติมแข้งหน้าดีไหมอะไรประมาณนี้ครับถ้าสไตล์นี้เราสมควรเติมอะไรนะครับแต่ หลักการจริงๆครับ สิ่งที่พี่น้องนะครับหรือว่าน้องๆพี่ๆที่พวกท่านถามมานะครับก็คืออยากรู้ว่า ทำยังไงนะครับทำยังไงให้มันนิ่งนะครับเติมยังไงให้มันนิ่งนะครับ โดยส่วนตัวทิศนะครับเอาแบบว่าทิศทำอยู่นะเอาแบบโดยส่วนตัวทิศเลยทิศทำนะครับตามที่ทิศทำดีกว่าครับ มันง่ายมันพูดง่ายนะครับมันไม่ต้องมีสคริปต์ก็พูดได้ครับกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับ สิ่งไหนที่เราไม่ได้ทำเราจะนึกนานครับนึกแล้วก็อวดอ้างสรรพคุณพูด นึกหาคำพูดมาพูดให้มันดีแบบนั้นนะครับ ซึ่งทิศไม่ ได้เป็นแบบนั้นนะครับคือหลักการนี่คือ ในการพูดในการสื่อสารกับพี่น้องเนี่ยทิศจะบอกเลยสิ่งไหนที่ทิศไม่รู้บอกว่าไม่รู้ครับไม่รู้ ให้พี่น้องก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ สิ่งไหนที่ถามมาแล้วทิศพอจะรู้ ก็บอกได้เลยนะครับก็บอกได้เลย แต่ว่าถูกผิดยังไงก็พิจารณานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการดีกว่าเราจะแบบ งมเข็มในมหาสมุทรนะครับไม่มีแนวทางเลยนะครับ ก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวทิศพูดไปเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่ทิศพูดเนี่ย มันคือยังไงคือวิธีหลักการหรือว่าแนวทางนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ทิศจะพูด นะครับสื่อสารนะครับให้ฟังในคลิปนี้ก็คือมีพี่น้องนะครับสอบถามเข้ามาหลายท่านนะครับเกี่ยวกับ หลักการผสมนะครับหลักการผสม แบบไหนนะครับเราถึงจะได้นักกีฬา แบบเป็นต้นแบบได้จากต้นแบบที่เรามี เยอะครับ คือได้มากกว่าเสียนะครับ หลักการที่ทิศทำก็คือสมมุติว่า ทิศมีพ่อพันธุ์เนี่ยพ่อพันธุ์ มีสายเลือดเนี่ย เจ้าเขียวกับเจ้าแดงนะครับไอตัวเก่งตัวเนี้ยครับตัวเก่งตัวเนี้ย ถึงเวลาผสมเนี่ย ได้เวลาผสมเนี่ย ไอเจ้าเขียวกับเจ้าแดงเนี่ย ยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน คือแบบสายเลือดนะครับสายเลือดไอตัวเก่งของทิศเนี่ย มีสายเลือดของ เจ้าแดงดีกว่ามีสายเลือดของเจ้าแดงอยู่นะครับ ไอตัวเก่งนะมีสายเลือดของเจ้าแดงอยู่นะครับถึงเวลาเติมนะครับ ทิศก็จะไปที่ซุ้มใหญ่นะครับซุ้มใหญ่ที่เป็นทิศเป็น FC เขาหรือว่าทิศติดตามผลงานของเขา นะครับ ที่จะตามดูนะครับว่า คือในการพัฒนาเนี่ยเขาจะไม่ผสมที่เดิมนะครับซุ้มใหญ่ๆเขาจะนำเข้ามาผสมเนี่ยเราเป็นซุ้มเล็กอ่ะเราเป็นนักพัฒนาเนี่ยเราก็จะตามดูเขาว่า สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นยังไงสำเร็จไหมนะครับ คือ ทิศเป็น FC เจ้าแดงนี่แหละนะครับ FC เป็น FC เจ้าแดงซึ่งเจ้าแดงเนี่ยมีสายเลือดอยู่กับตัวเก่งของทิศตัวเนี้ยนะครับตัวเก่งตัวเนี้ย ได้เวลาผสมทิศก็จะไปเอาตัวเมียไปขอแบ่งตัวเมียซึ่งมีสายเลือดเจ้าแดงเนี่ยนะครับ เอามาผสมเอามาเติมสายพันธุ์แบบนี้เรียกว่าเติมนะครับ ในการเติมของทิศทำแบบนี้นะครับคือ ในตัวของนักกีฬาเราเนี่ย มีสายเลือดของใครบ้างครับของตัวไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพ่อฝ่ายแม่นะครับมีอะไรบ้าง ให้เราไปนำ ตัวที่จะมาเติมเนี่ยให้มีสายเลือดที่มีชื่ออยู่ในตัวของตัวเก่งเราตัวเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นซุ้มนั้นนะครับเห็นฟาร์มนั้นนะครับเขาเอา ผลิตถึงจะเป็นต่างชาติเหมือนกันนะครับเขาผลิตอีกสายเลือดหนึ่งนะครับซึ่งไม่มีในตัวของนักกีฬาตัวเก่งของเราเลยนะครับ แบบนั้นทิศเคยทำ ทำแล้วผลปรากฏว่า ทิ้งมากกว่าได้ครับทิ้งมากกว่าได้ มันสู้เราแบบ ไปนำนักกีฬาที่ซุ้มใหญ่เราอะที่เราเป็น FC เขาเนี่ยเขาไปผสมให้เรียบร้อยแล้วเห็นผลงานแบบเนี้ย แล้วเราไปนำตัวที่ไปขอแบ่งตัวเมียนะครับแบ่งตัวเมียมาเอามาให้ตัวเก่งตัวเนี้ยผสมซึ่งมีสายเลือดที่ ไม่1ก็2นะครับ1 2 3ก็ได้ครับขอให้มีส่วนเกี่ยวพัน ในตัวของตัวเก่งของเราตัวเนี้ย นะครับแล้วมันจะออกมาไม่เพี้ยนครับ มีแต่จะเติมไปเรื่อยเพราะอะไรครับ เพราะซุ้มใหญ่ที่เป็นขวัญใจเราเนี่ยเขาพัฒนาให้เรียบร้อยแล้วเขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็น ต่างชาติฝั่ง นี้ทำนะครับ เป็น แข่งขันนะครับแข่งขัน หลายเอ็มนะครับ เก่งทั้งพ่อทั้งแม่นะครับไปขอแบ่งมาเอาฝั่งนู้นมาเอามาใส่ของเราซึ่งในตัวของนักกีฬาเนี่ย ตัวเก่งเนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีสายเลือดที่เกี่ยวพันกับฝั่งนู้นเลย แบบนี้นะครับ อันนี้แค่เป็นแนวทางนะครับแนวทางแต่ถามว่าทิศเคยทำไหมครับทำนะครับทิศทำเหมือนกันเห็นตัวเก่งอยากไปแบ่งเอามาเติมลีลาแล้วก็ฝันครับ คาดหวังว่า คาดว่านะคาดว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไอ้คำว่าคาดว่านะมันก็คือคาดว่านั่นแหละครับ คาดว่าจะเป็นนะครับ มันไม่เหมือนกับเรา เห็นแล้วว่าเขาทำแล้ว ดี นะครับ ในส่วนที่ฟาร์มใหญ่ที่เป็นเราเป็น FC เขาเนี่ยเขาทำเนี่ยมีพลาดไหม มีพลาด นะครับ มีพลาดเหมือนกันครับ มีพลาดเหมือนกัน ไอ้ตัวไหนที่ว่าทำแล้ว ไม่ได้ ไม่ถูก เขาก็จะไม่เอามาแนะนำให้เราเหมือนกัน เหมือนกับทิศเนี่ย พอทิศทำแล้วเนี่ย ถามว่านักกีฬาที่ทิศทำเนี่ย มีทุกอย่างมีทุกสไตล์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ผสมข้ามเรานะครับ ผสมข้ามเรา ข้ามสาย ข้ามสายนะที่นี้หมายถึงข้ามสายข้ามเหล่าที่ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้ ต่างชาติผสมก๋อยต่างชาติผสมเชิงแบบนี้นะครับ อันนี้พูดถึงนักกีฬาต่างชาติเลยนะครับ นักกีฬาต่างชาตินะครับ ซึ่ง ไม่มีสายเลือดอยู่ในตัวเก่งเรานะครับ แบบนี้เอามาผสมแล้วมันถามว่าได้ไหมมันได้ครับ มันได้ แต่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันทิ้งมากกว่าได้ ในส่วนตัวที่ทิศทำนะครับ พี่น้องท่านใด มีประสบการณ์ นะครับ คล้ายๆกับทิศลองคอมเมนต์คุยกับทิศหน่อยนะครับ คอมเมนต์คุยกันนะครับคอมเมนต์ไว้หน่อยครับว่าเพราะว่าทิศก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เป็นเหมือนทิศไหมนะครับ ในสิ่งที่ทิศทำเนี่ย มันไม่มีถูกไม่มีผิด ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือในความเชื่อนะครับ ในตัวทิศเนี่ย ตัวเองทำ สิ่งไหนที่ตัวเองทำนะครับ อยากรู้ทิศทำ เพราะฉะนั้นทิศจะเจอทั้งผิดทั้งถูกนะครับเจอมาเยอะครับ ผิดก็เจอถูกก็เจอทำได้ก็เจอทำไม่ได้ก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้นการลองผิดลองถูกเนี่ยผ่านมาพอตัวครับ ผ่านมาพอสมควรนะครับ กับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า นักพัฒนานะครับ นักพัฒนาสายบีดทั้งหลายนะครับ ก็จะคิดเหมือนทิศครับทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ในสิ่งที่เราจะพูดแต่ในสิ่งที่เราทำเท่านั้น ในสิ่งที่เรายังไม่ทำเราอย่าไปหาพูดครับ พูดแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แบบนี้ทิศจะไม่แจ้งนะครับทิศจะไม่แจ้ง บางท่านถามมาทิศก็จะบอกว่า ความเป็นไปได้มันมีหรือไม่มีครับถ้าไม่มีที่บอกไม่มีที่จะไม่บอกครับว่าอย่าไปทำนะครับ คือถ้าเราไปพูดแบบนั้นนะครับ มันก็จะปิดโอกาสเขานะครับ คนเรามันจะมีสองอย่างเชื่อกับไม่เชื่อนะครับ บางคนก็เชื่อแล้วนิ่ง บางคนไม่เชื่อแถม ได้กระพูดกระทบกันหลายๆหลายๆอย่างครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ลองดูครับ ก็ ลองทำดูครับ ก็ลองทำดูว่า ว่าสิ่งที่ทิศทำเนี่ยแนวทางเนี่ย มันพอเป็นไปได้ไหมนะครับมันถูกมันผิดอย่างไรนะครับ ใครที่มีประสบการณ์เหมือนทิศนะครับลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับ พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าเป็นเหมือนทิศไหมนะครับ สายเลือดที่ตัวเองไม่มีนะครับแล้วก็ คิดว่ามันดีนะครับคิดว่ามันดีนะครับ พ่อ สายพ่อนี่ แข่งขันหลาย M นะครับสายแม่ก็แข่งขันหลาย M นะครับอยากได้สายพันธุ์เขานะครับก็ไปนำ มาเติมนะครับมาเติม ส่วนมากทิศจะไม่ค่อยทำนะครับ ทิศจะ คือถ้า มีสายพันธุ์เขาอยู่แล้วนะครับสายพันธุ์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ซุ้มฟาร์มไหนนะครับฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยทิศมีแทบจะหมดครับมีแทบจะหมด นะครับมีหัวเชื้ออยู่นะครับแต่หลักๆก็ จะเป็น ฝั่งของนะครับของจุดที่ทิศอยู่นะครับก็เป็นของฝั่งของ เสี่ยโอนะครับเป็นของเสี่ยโอถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ในการเติมนะครับในการเติม ทิศก็จะตามเอา สายเลือดที่มีอยู่ในตัวของนักกีฬาตัวนั้นๆครับจะเติมตัวไหนนะครับทิศจะ ให้มีสายเลือดนะครับไม่ต่ำกว่าอย่างน้อยนะครับให้มี1หรือ2นะครับยังไงก็ต้องติดนะครับต้องติดสายเลือดตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มฟาร์มไหนที่เขาทำนะครับ เราไปแบ่งมานะครับแต่ถ้าเป็น ต่างสายเลือดไม่มีผูกพันเลยเงี้ย ที่จะยังไม่แบ่งเอามาทำอยู่ครับเอามาทำเพื่อทดลองครับ ทดลองแต่ยังไม่ได้แบ่งนะครับยังไม่ได้แบ่ง ต้องเช็คก่อนครับต้องเช็คก่อน แต่ทำแล้วมันเสียเวลาครับที่ทำแล้วมันเสียเวลา มันไม่เหมือนกับสายเลือดที่ผูกพันอยู่นะครับสายเลือดที่ผูกพันอยู่นะครับเอามาเติมนะครับเอามาเติม เพราะว่าซุ้มใหญ่ที่เขาทำนั้นนะครับเขาก็ ผสมให้เราแล้วครับเขาก็ทำให้เราแล้วเขาก็พิสูจน์ผลงานให้เราแล้วว่า มันใช้ได้ครับมันใช้ได้เขาเก่งอย่างเงี้ย เราก็เอามาเติมของเราได้โดยที่ยึดหลัก สายเลือดที่เรามีอยู่ในตัวของนักกีฬาเก่งของเราตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยครับ คนละสายเลยครับคนละสายไม่ได้ผูกพันกันเลยอย่างนี้ครับทำได้ไหมทำได้ครับ ทำได้ แต่ว่า โอกาสที่เราจะได้ตัวดีน้อยนะครับ ที่ทำแล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องทำแล้วเป็นแบบไหนนะครับลองคอมเมนต์ มาคุยกันได้ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ถ้าเกิดยาวเกินอัปโหลดยากครับอัปโหลดยากเครื่อง อยากทำยาวๆอยู่ครับอยากทำยาวๆอยู่นะครับแต่เวลาอัปโหลดมันยากนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้พี่น้องดูแล้วนะครับมีประโยชน์พอมีประโยชน์กับ พี่น้องเรานะครับ ในช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยทิดด้วยนะครับผม ยังไงทิดก็ฝากชุดเลี้ยงนะครับ ของพยัคฆ์เมืองชลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ